พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เปิดอย่างสวยงามกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อัสสัมชัญอุบลปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแกดผลิตปุ๋ยอินทรีย์แท้คุณภาพดี บรรยากาศชมภาพยนตร์ Leioโคตรแย้ยักษ์รอบสื่อมวลชน ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบล จำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ สี่ร้อยสี่ ราย ผู้ป่วย พี ซี อาร์ สาม ราย เอ ที เค สี่ร้อยหนึ่ง ราย ติดเชื้อในพื้นที่ สี่ร้อย ราย มาจากต่างจังหวัด สี่ ราย รักษาในโรงพยาบาล สามสิบห้า ราย ผู้ป่วยนอก โอ พี เอส ไอ สามร้อยหกสิบเก้า ราย ผู้ป่วยปอดอักเสบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ ยี่สิบสอง ราย จำนวนผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยสะสม สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ราย เสียชีวิต สองร้อยเก้าสิบห้า ราย รักษาหาย สองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก ราย รายใหม่ สี่ร้อยสามสิบ ราย กำลังรักษา สี่พันสามร้อยสิบเจ็ด ราย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขอเรียน
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ มีการแสดงขบวนรำสี่ภาค เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพจากนั้นศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภชัย ประทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล รักษาการอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พลตรีนิรุตเกษสิริ ดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และคณาจารย์นักศึกษา ร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร์ให้มีความสุขสวัสดิ์ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างเพียงพอและยั่งยืน ทรงสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการพระราชดำริน้อยใหญ่ สร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศชาติ ทั้งยังทรงพระราชทานขวัญกำลังใจ ให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบภัย ให้สามารถผ่านความลำบากไปได้
แล้วจะเอาไปปล่อยลงในเฟซเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไปลงในเฟซในเพจ
เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โมฮัมหมัด รัชดาน โมฮัมหมัด ไจลานี ประธานสภากีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน พร้อมด้วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุภชัย ประทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมเปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ ซึ่งมีทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ สิบเอ็ด ชาติอาเซียน เดินพาเหรดเข้าสู่สนาม และการกล่าวเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการจากนั้นเข้าสู่ช่วงของการจุดคบเพลิง ซึ่งในครั้งนี้เจ้าภาพได้เลือกนักกีฬาทีมชาติประกอบด้วย วรกัน ศรีนวลนัท นักฟันดาบทีมชาติไทย และณัฐวัฒน์ โถบ้านทรง นักฟุตบอลปัญญาชนไทยชุดแชมป์มอาเซียน ครั้งที่ สิบเก้า เป็นผู้วิ่งคบเพลิง ก่อนส่งต่อให้วิว เยาวภา บุรพลชัย อดีตนักเทควันโดทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกม สองพันสี่ เป็นผู้จุดคบเพลิงเป็นสัญลักษณ์การแข่งขันได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว พิธีเปิดในครั้งนี้เจ้าภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้จัดชุดการแสดงที่เป็นไฮไลท์ ชื่อชุดเรืองศิลป์แผ่นดินสยาม ที่มีความโดดเด่นสวยงาม สร้างความประทับใจแก่แฟนกีฬาที่เข้ามาร่วมชมเป็นอย่างมาก สื่อถึงความงดงามของศิลปะ และความเจริญรุ่งเรืองแห่งอารยธรรมของชาติไทยโดยการนำเสนอความงดงามของแสงที่สาดส่องความเจริญรุ่งเรือง และอุดมสมบูรณ์ให้แก่ผืนแผ่นดิน ซึ่งมีจังหวัดอุบลราชธานีเป็นดินแดนตะวันออกสุด และรับแสงพระอาทิตย์ก่อนใครในประเทศไทย สำหรับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึงวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักกีฬาจากมหาวิทยาลัยในประเทศสมาชิกจำนวน สิบเอ็ด ชาติประกอบด้วย ประเทศบรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย ติมอร์เลสเต และเวียดนาม เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาทั้งหมด ยี่สิบสาม ชนิด ในสนามกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และสนามสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดอุบลราชธานี รวมจังหวัดศรีสะเกษ และศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ศูนย์การเรียนรู้บ้านยางน้อย ตำบลเกาะเอ อำเภอเขืองใน จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน จัดขึ้นภายใต้มาตรการทางสาธารณสุข สบค และกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอัสสัมชัญอุบลราชธานีจับมือสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เจ็ด สาขาอุบลราชธานี ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ที่ศูนย์การเรียนรู้ทักษะชีวิตมงฟอร์ต ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีร่วมกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เจ็ด สาขาอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นโดยมีนายบุญลาภสุขใส ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เจ็ด สาขาอุบลราชธานี ร่วมด้วยภรดาเกรียงศักดิ์มายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ผู้นำชุมชน ครูอาจารย์ผู้ปกครอง นักเรียนร่วมในการปลูกป่าในครั้งนี้ โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีได้ดำเนินการตามนโยบายของมูลนิธิคณะเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมช่วยปลูกจิตสำนึกด้านรักษาสิ่งแวดล้อม แก่เยาวชน ครูและผู้นำการศึกษา ให้มีส่วนร่วมในการดูแลธรรมชาติทั้งในระดับท้องถิ่น เขตระดับชาติและนานาชาติ โดยได้ทำการปลูกต้นขี้เหล็กบ้าน ประดู่ป่า ยางนา คูน สัก ตะเคียนทอง พยุง ลำดวน และเสม็ดเม็ก จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ต้น บนพื้นที่ เก้า ไร่ ณ ศูนย์การเรียนรู้ทักษะชีวิตมงฟอร์ต เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายความจงรักภักดี ตลอดจนพัฒนาป่าไม้ตามแนวทางพระราชดำริ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่ป่าให้ชุมชน และช่วยลดสภาวะโลกร้อนต่อไปในอนาคต
ขอบพระคุณทุกครับ
ลงนามถวายพระพรบนเวทีนะคะ หลังจากนั้นก็จะ
เชิญได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะรับรับประทาน
มีบันทึกภาพ กับการปลูกต้น
ชุมชนต้นแบบกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแกด ผลิตปุ๋ยอินทรีย์แท้คุณภาพดี วิถีธรรมชาติจากปศุสัตว์ผสมผสานเทคนิคการผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศ ได้ผลผลิตปีละกว่า แปดร้อย ตันค่ะ สร้างรายได้ดีให้คนในชุมชน ปุ๋ยอินทรีย์ของดี สามพัน โบก ผลิตจากมูลกระบือ ซึ่งทางกลุ่มอินทรีย์บ้านเกาะแกดเลี้ยงไว้รวมกว่า สี่ร้อย ตัว มาผสมกับรำ แกลบดิบ เศษฟาง เติมโดโลไมต์และหมักด้วยจุลินทรีย์ อี เอ็ม โดยใช้เทคนิคการหมักแบบเติมอากาศ มีคุณประโยชน์ในการปรับสภาพและเพิ่มแร่ธาตุให้ดิน โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานี สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ สี่ อุบลราชธานี และหน่วยทหารพัฒนาเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สามารถนำไปใช้กับนาข้าว พืชไร่ พืชสวน พืชผัก ในการทำเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี นายสุนทรทองแสน ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแกดกล่าวว่า กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เกาะแกด เริ่มมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนื่องจากทางกลุ่มมีการเลี้ยงสัตว์ จึงมีแนวคิดที่จะทำอย่างไร ให้ข้าวที่ปลูกเป็นข้าวอินทรีย์ที่ยั่งยืน จึงได้มีการมาตั้งกลุ่มข้าวอินทรีย์ เพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค โดยนำมูลสัตว์มาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์เติมอากาศ ซึ่งได้รับงบประมาณจากนพค ห้าหนึ่ง ส่วนวัตถุดิบก็ได้รับงบประมาณจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุบลราชธานี ซึ่งทางกลุ่มได้มีการผลิตปุ๋ยอัดเม็ดเติมอากาศ เอามาจำหน่ายให้แก่สมาชิก ปัจจุบันขายให้แก่กลุ่มสมาชิกกลุ่มข้าวอินทรีย์ และมาจำหน่ายให้กับกลุ่มสมาชิกเลี้ยงสัตว์ และเครือข่ายกลุ่มข้าวอินทรีย์ ในระดับอำเภอ ยี่สิบเก้า กลุ่ม ปุ๋ยอินทรีย์เป็นอีกทางเลือกในการสร้างอาชีพในยุคนี้ สามารถผลิตได้ง่าย ปลอดภัย ไม่มีสารเคมี เป็นที่ต้องการของตลาดในปัจจุบัน ท่านที่สนใจศึกษาเรียนรู้การทำปุ๋ยอินทรีย์ สามารถติดต่อได้ที่คุณสุนทรทองแสน ประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านเกาะแกด โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก เฟซบุ๊ก แฟนเพจชุมชนต้นแบบการผลิตข้าวอินทรีย์อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักเติมอากาศนะครับก็คือ คุณภาพ ของมันก็คือจุลินทรีย์เราเป็นการแตกตัวที่ดีโดยเติมอากาศไม่ได้กับกองมันจะระบายความร้อนได้นะได้ดีนะครับขบวนการผลิตเรา เราผลิตเรามีตีสับละเอียดทุกขบวนการนะครับ มูลสัตว์เราก็สับละเอียดนะครับ ฟางข้าวก็เป็นข้าวอินทรีย์นะครับ มูลควายมูลมูลควายก็มูลควายอินทรีย์นะครับมีแต่ของอินทรีย์ แกบก็เป็นแกบข้าวอินทรีย์นะครับเป็นส่วนผสมแล้วก็เพิ่มโดยการเพิ่มโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์เป็นสารปรับปรุงบำรุงดินลำลำในการเลี้ยงจุลินทรีย์ให้เจริญเติบโตได้ดีนะครับนี่คือขบวนการการผลิตสิ่งที่เอามาผลิตมีแต่คุณภาพดังนั้นคุณภาพปุ๋ยอินทรีย์เรามันต้องดีผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้กับ กลุ่มประธานกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์นะครับโดยโดยตรงกับ โทรศัพท์เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ประธานโดยตรงครับประธานสุนทรทองแสนและก็รัตดาวันแสงแดงเลขานุการนะครับ
ไลโอโคตรแย้ยักษ์ภาพยนตร์สัตว์ประหลาดสัญชาติไทย จากค่ายหนังเนรมิตหนัง ฟิล์มเจ้าของผลงานระดับรายได้กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท อย่างภาพยนตร์ โฟร์คิง ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีบรรยากาศชมภาพยนตร์เรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์ รอบสื่อมวลชน ก่อนที่จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขา ไลโอโคตรแย้ยักษ์ ภาพยนตร์สัตว์ประหลาดสัญชาติไทย จากค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม ได้ชาลิตไกรเลิศมงคล และชิดพลเรืองกัน มานั่งแท่นผู้กำกับ พร้อมด้วยก๊อฟพิชยะ นิธิไพศาลกุล จากซีรีส์ The Graduate บัณฑิตจบใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฟางธนัทธร นีรสิงห์ จากซีรีส์ Me Always You รักวุ่นวายใยตัวป่วน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จีน่านัชชา เดอะซูซ่า จากซีรีส์บางกอกรัก สตอรี่ ตอน พรีส สองพันห้าร้อยหกสิบ และปาล์มสุภชัย สุวรรณอ่อน จากละครไปให้ถึงดวงดาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาร่วมทีมเพื่อเผชิญหน้ากับโคตรแย้ยักษ์นอกจากนี้ไลโอโคตรแย้ยักษ์ยังได้แฟกแคสสตูดิโอผู้อยู่เบื้องหลังงาน Visual Effect สุดตระการตา จากละครนาคี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซีรีส์บางกอกเบรกกิ้ง มหานครเมืองหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงภาพยนตร์เรื่องนาคี สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และขุนแผนฟ้าฟื้น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาร่วมดูแลในส่วนของงาน Visual Effect ไลโอโคตรแย้ยักษ์ว่าด้วยเรื่องราวของก้าว ก๊อฟพิชยะ นิธิไพศาลกุล แรปเปอร์หนุ่มที่กำลังเผชิญกับปัญหาชีวิตมากมาย เขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อพักผ่อนจิตใจ และได้เข้าร่วมการแข่งขันตามหาน้ำบาดาลในทุ่งตะวันแยงที่ชาวบ้านกำลังจัดขึ้น เพื่อชิงเงินรางวัลที่สูงถึง หนึ่งล้านบาท แต่ในระหว่างการแข่งขันก้าวและทีมได้เดินทางไปเจอถ้ำปริศนาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์ประหลาดยักษ์ทุกคนจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ที่บุกโจมตีมนุษย์ทุกคนอย่างเลือดเย็น รวมพลังกันสู้กับสัตว์ประหลาดที่เกินต้านในไลโอโคตรแย้ยักษ์ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ใกล้บ้าน สรุปเหรียญการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบ ไทยแลนด์เหรียญทอง ยี่สิบเจ็ด เหรียญ เหรียญเงิน สิบสอง เหรียญ เหรียญทองแดง สิบเก้า เหรียญ รวม ห้าสิบแปด เหรียญ มาเลเซียเหรียญทอง สิบหก เหรียญ เหรียญเงิน ยี่สิบสี่ เหรียญ เหรียญทองแดง สิบสี่ เหรียญ รวม ห้าสิบสี่ เหรียญ อินโดนีเซียเหรียญทอง สิบสาม เหรียญทอง เหรียญเงิน สิบแปด เหรียญ เหรียญทองแดง สิบเจ็ด เหรียญ รวม สี่สิบแปด เหรียญ เวียดนาม ห้า เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน รวม หก เหรียญ ฟิลิปปินส์ สี่ เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง รวม ห้า เหรียญ สิงคโปร์ หนึ่ง เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง รวม สิบสาม เหรียญ ลาว สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง รวม ห้า เหรียญ แคมโบเดีย หนึ่ง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง รวม สาม เหรียญ ติมอร์เลสเต หนึ่ง เหรียญทองแดง รวม หนึ่ง เหรียญ สิ้นสุดการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องเฝ้าระวังผลกระทบจากระดับน้ำเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำโขง โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำโขงพบว่า ระดับน้ำที่สถานีจิงหง สาธารณรัฐประชาชนจีน ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองสี่ เมตร หรือคิดเป็นปริมาณน้ำไหลผ่านเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ประกอบกับคาดการณ์จะมีฝนตกเพิ่มบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำโขงตอนล่างซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เชิญชวนน้องๆ หนูๆ และหนุ่มสาวอายุ สามถึงยี่สิบสาม ปี ที่มีบุคลิกดีมีความกล้าแสดงออก เข้าสู่เวทีการประกวดระดับประเทศ Top Model สองพันยี่สิบสอง เปิดโอกาสให้คุณเข้าสู่วงการบันเทิงพร้อมแจ้งเกิด ไม่ว่าจะเป็นนายแบบนางแบบนักแสดงนักร้องพิธีกร ต่อยอดบนเวทีระดับโลก กับเวทีการประกวดเดินแบบเด็กและเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในระดับประเทศ เปิดเวทีแห่งความฝันกับโอกาสสู่วงการบันเทิงปีที่ เก้า รับสมัครแล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบคัดเลือกณ ลานบึงบัวชั้น สาม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี งานประกวดร้องเพลงลั่นทุ่งเมืองเขมเฟส สาม รอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับบอยเขมราชผู้แต่งเพลง ขอใจเธอแลกเบอร์โทร อ้อมกอดเขมราช ม่อนวรวิทย์จันทเสน นักร้องคนเขมราช ณ ถนนคนเดินเขมราช ลานเบิงโขงสภ.เมืองอุบลราชธานีระงับการตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร และจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์เป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ชาวหนองนกทาอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีป้องกันไข้เลือดออก นายวิชัยหนูงามผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลหนองนกทาอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เทศบาลตำบลหนองนกทาพร้อมด้วยผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อสม และเจ้าหน้าที่รพสต รณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก ด้วยการลงพื้นที่พ่นหมอกควันกำจัดลูกน้ำยุงลาย แจกทรายอเบตและหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนในหมู่บ้านทุกครัวเรือน แนะนำในการใช้และป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โรคไข้เลือดออก จังหวัดอุบลราชธานีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา พัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำ ห้วยคลองนาควาย เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนางสาลิสาภิรมย์รัตน์ นายสมเพชรสร้อยสะคู นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนชาวอุบลราชธานี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้วยคลองนาควาย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นการปรับภูมิทัศน์ห้วยคลองนาควาย ให้เกิดความสวยงาม แหล่งน้ำสะอาด และยังเป็นการเตรียมความพร้อมแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนอีกด้วย ชาวอีสานเฮเตรียมกลับมาทำงานใกล้บ้าน กรมโยธาอนุมัติผังเมืองใหม่เดชอุดม ปลดล็อกนิคมอุตสาหกรรมอุบลเรียบร้อยแล้ว โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบขอแก้ไขเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินประเภทชนบท และเกษตรกรรมสีเขียว ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมและคลังสินค้าสีม่วง และให้กรมโยธาธิการและผังเมืองนำมติของที่ประชุมไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นั่นหมายความว่าพื้นที่ในตำบลนากระแซง และตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีจำนวนกว่า สองพันเก้าร้อย ไร่ ที่เตรียมจัดตั้งโครงการนิคมอุตสาหกรรมอุบลราชธานี ได้ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สีม่วง เพื่อใช้ทำเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม และคลังสินค้าอย่างสมบูรณ์แล้ว วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี สืบเนื่องจากคณะกรรมการรณรงค์เพื่อภาษาไทยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย และมีความห่วงใยในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นต่อภาษาไทย รวมถึงเพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทั้งชาติ ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนร่วมมือกันทำนุบำรุงส่งเสริม และอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติตลอดไป จึงได้เสนอขอให้รัฐบาลประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เช่นเดียวกับวันสำคัญอื่นๆที่รัฐบาลได้จัดให้มีมาก่อนแล้ว เช่น วันวิทยาศาสตร์ วันสื่อสารแห่งชาติเป็นต้น และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เห็นชอบให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีมอบหมายให้นายธรทันชินโกมุต รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นำสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีถวายราชสักการะและวางผ่านพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีภายในงานมีตัวแทนจากส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมใจกันถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ขายออก สามหมื่น บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขายออก สามหมื่นห้าร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล สามสิบสี่ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบหก บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด บาท สามสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเจ็ด บาท หกสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวี รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ